เพลงฮิตติดหูจนต้องชวนกันมาเล่นฮักต้าวหลาย challenge ในแอปพลิเคชัน TikTok กันเลยทีเดียวครับสำหรับเพลงฮักต้าวหลายผลงานเพลงประกอบซีรีส์ Let's Fight Ghost คู่ไฟไฝว้ผีครับที่ได้นักร้องลูกทุ่งหน้าหล่อครูเต้ย อภิวัฒน์ควงแขนลูกทุ่งสาวหลิวอาจารียามาร่วม featuring กันในสไตล์เพลงลูกทุ่งป๊อปแดนซ์สนุกๆซึ่งนอกจากเนื้อเพลงจะโดนใจแล้วเนี่ยท่าเต้นก็ยังชวนโยกตามได้ไม่ยากด้วยวันนี้เราจะพาไปชมความน่ารักของพระนางเซ้นต์ ศุภพงษ์และอร BNK48 ที่ไม่ยอมตกเทรนด์ขอมาเต้นโชว์ด้วยครับ
นอกจากพระนางเซ้นต์ อรนะคะที่ไม่ยอมตกเทรนด์กันแล้ว เหล่าแฟนคลับก็ขอออกมาโชว์ท่าเต้นน่ารักน่ารักกับฮักต้าวหลาย challenge เช่นกันค่ะ งานนี้ใครจะเป๊ะเหมือนครูเต้ยและสาวหลิว เดี๋ยวไปชมกันเลย
แค่เพลงยังสนุกและชวนเต้นกันขนาดนี้นะครับรับรองว่าเรื่องราวในซีรีส์สนุกไม่แพ้กันอย่าลืมไปเกาะจอรอชมซีรีส์ Let's Fight Ghost คู่ไฟไฝว้ผี on air ทุกวันพุธถึงพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีพร้อมลงจอตอนแรกวันพุธที่สามมีนาคมนี้ครับทาง True Asian Series เอช ดี ช่อง หนึ่งสองศูนย์ สองสามเก้า และสามารถชมย้อนหลังกันได้ทาง True ไอ ดี Plus ครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ